นี่ได้ทุกคนเออเสตุจีลงไปล่ะเป็นนางยี่งเอือกมาพี่เอจีปองสบายดีพี่น้องหลังจากทีก่ไปคุชตุจีมากมาเนี่ยแล้วกลับไปซื้อนอมายโอ้ชุนเขาจัดนะฮะชอชวนเขาค้าแห้งเลยหงายไงนะเลียงปูเลียงปลามีครบเวิร์ดนมา เลี้ยงกบเลี้ยงฟ้าเลี้ยงนี้ผูชารีผูกพักผู้งานเอาใหม่นะโลหนึ่งสามโลกับสามขีดสามสิบเก่าผันนี่นนอะประมาณหกสิบบาทเนี่ยนะาะหกขีบบาทเนาะพี่นาองห้ได้มาแล้วพ้ากัะชินมากเมื่อสิบองนะก็ไปห้ามา่ว่าไม่ให้ใคินสูงเลยไม่ควรทะ จากเก็บพายเรื ye, اي, ่อนก็เรื่อบัาคารีนะ่อนเนียงโนงเด้ง่นยอนมต่กน้าม่ม่ม่ยั้งบาาอะ่รเี่เดี่ยว่ากเป็นแห้งมากเเก็บกนมากนนไงนี่ะ ห้อปอกใหม่ปอกใหม่เด้อน้าใหม่เซอออนน้าปอซอยเนยจาน้าปอกซอยเนยจาเอวนอม่ใส่หมักบววใส่พักค้าพักแค่เนี่ยดีใเ,เลยในยหมอตัวผู้ตัวม เบิงเบิ่งกว่าเบิ่งออัยวนยูวะำบอสตุผู FC บอซื้อบอซีนะเจ้าที่นอนตังซื้อให้แนลุ่ยเสดียมสตีมสตา ต่ามไปเลยอ่ะซื้อวัไเดียวอ๋อตะกี้ตะกี้อีพอว่าจะซื้อกันซื้อดาวออดอ้าวโค้งกับดอนบางครั้งกับตะกี้น่ะว่าสะซื้อจิมมี่อ้าวโค้งกับดีมขี้อย่างมันเด้อันนี้มีฟานทองอัเนี่ก็เลือกวันไหนซื้อจิมมี่ซะบางนะต่างซื้อขี้ปะที่นั่งอ้าซื้อฟานทองก็ดีนต่ว่าแต่ทงทงทองอีเมลวา คือพ <gegen violin> <warfare> ี่บ่าคือพี่บ่าของแท็กฟ <English. S 2> ันทุกคนมีไปคือเลยพี่น้องชื้อว่าจะไายมาสลิมอะสปิ๊งลิทบ่วอสตางค์อะเสียแล้วเรี่องเสีสตีมอันนี้กับตัวปูซื้อว่าสตางค์พรอมีอนนิสิเอว่าสตาง์ พี่น้องพยานดนได้มาใหม่มาแล้วพี่น้องตั้งซื้อให้แน่ว่าถาวเพียสตางไปแล้วเลยสตีมซื้อว่าจังไดพี่น้องส,สอ่นว่าซื้อเป๊ปซี่บ่อสจะซื้อไว้ด่ะ้อหูนะหูภาษนะาแห้งเลยนะหูภาษาแห้งเลยใส่หน้าใหม่ค่ะทุกคน Cơm mình cơm cái cơ đấy nó Mỗi ngày bạn nội đây bảo Bà hãy không phải Mình sẽ extra Nó ngon rồi Nó ừ. ngon rồi cho con Bắt cơm đi các bạn thì là ไปคุยได้ชมนี่ได้ทุกคนเต็มขอปาปานอยากมากอยากมากขามากขามา,าว,มาาวมาันสิเอาเลยรอะของนนนหงนงทุกคนจุดจีใส่ชุดจีเฮาสีแกงไชโน่ใหม่เด้ทุกคนเด้ออันนี้ชุดจีใหญ่ จุจีขามุกเียุจีน่อยจุจีหน่อยคุเีแสนะฮะเรากะจุจีจุจีขมุกเจ้นี่จุจีใหญ่จุจีหน่อยแสน,ะะน่าก,กีไซแกนไซนอไม้เมื่อนั่นหัวแล้วอ่ะเอาเมือ่อมาใส่ พี่น้องยานากับปันเอาได้บบทีนี้วันี้ะหัดนองแล้วาแกมั่นอ่ปัที่ันเห็นเต็คนเ็คนเนี่ย็ค่เอ้าไม่สวยไรค่ะเอาไเไหมไม่ยไม่วแหนนะ nha mày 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 nha พี่น,น้องเนเครื่องเทียงฮะหน,นกักพักค้าพักคเงนี่ยเฮ็ดเค้มามาเกืเทีย,ทย,ยงาาออยไว้แต่ก็มี่นี่ขาดลาแได้จะจีหฮเมืก,ก่อนเลยเทียงวัเลยน่ร้อยมาซื้อบ้าใส,ส,ส่ดิเออยังหาซื้อมันอยู่กำลัาางคิดกำลังคิด

เขมลงไปอื้อลงไปแซ่บ ต oh, ันะชนะนาดนาดบชนะนนงแล้วเอามาเดี๋ยวทุกคนนี่ได้ทุกคนเออสุดจีลงไปล่ะเต็มอึ้งตึงเลยเป็นตาสบขึ้นมา ทันทีเลยอืนี่ได้ทุกคน พี่น้อนไปใ้ค่ะจะเสีหน้าอากคนเสียอยากบอเลยพี่น้องใส่น้ำตาลนั่นได้ไหมเนี่ยเกลือกุ้งขนมกัสสา จะเสียบแล็บอะไรมอ้ยเออเสร็จแล็บอ่ะืึกวดตัวข้าให้คนค่อนแล็บกันเนะเปิดเลยพี่น้องเดี๋ยวเด้่มเก็บไม่ค่ะปิาป๊ดเนี่ยเนี่ย นี่ด้วยทุกคนเดียววะไม่เด้พี่นอกินเาวินามาเด้พี่นอกเด้อนี่เรื่องให่แะฮมมาเบิงกว่า่แกงกนอยากมามาบนี่่ได้นม mm ่สับพีชเสียงก่อเดนี่ทุกคนพีเสียงก่อนี่ยนี่กินก้บมักิดเปนนางี่หเอืบอมาพี่้ปอนเขาไม่านนางพี่ นางพี่ว่ะเปาจะอะินหวเขาบเงี้ยทงเจ้าไ่เปิดหน่ออรอปลาพี่หน่ะเมนูอะรเรื่อา้งตรงปค้างเงี่ยงนี่ีไ่ก๊ Thêm cả trong thơm lên Đưa ăn đi mọi Được không mọi Ăn không chị? Ăn nghe nó อาจจะอัดอบปราอัดจบแอบอืมทนฝาให้มันพันด้ยเอาพิดเราแบบแค่นั้นอ่ะคนบ้าอ้าเนี่ยพี่เนะมาเด้อมาเด้อนะนีอ่อนแนงเนี่ยฮามสวดดูฮามแนงเน่ย ใช้ๆก็จะจีดเลยหน่อยังหัวแผลๆนเจนไปนะตะวรนยนหน้าไปจ้ะเะียนไม่ะอะอรลุสลายอู้ในแค่ก่อจะเป็นยังจะคิ้วกินบ่บอกเรียวร้อยบอมขอจะนังกินยาแก้ไขบอกันเจอนี่ฮพี่น้องมาเดีมาเดจะจืดน้ำเงินเมื้อ อ้าวเถือนหนาตัวมาแนงานหนาแขงไแขงเงี้มัแต่ไหนอย่างงี้ช่บป่ช่บยลู่กอดได้เป็นหนังนะหนาขึ้นใหยวะแน่มึนาแม่ด้แต่แม่ดูแม่เพี้แม่เพีแม่โอนแม่อ้ไหแม่พี่ปอนเขาโตอยู่เนี่ยสมแม่สมแม่สีสมม้องมัดซะดีเีนอะนี่คือคือสีออวะ ถุงเพียนี่ถุง,ง,งกลมนะ่ยดู่ะกมดนะู่นะ